สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานะคะ มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
นะให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขนะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่สดใสและมีความสุขทุกๆคนเลยค่ะ새해 복 많이 받으세요
ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรง อาจจะเดินทางไปไหน ก็ขอให้มีความปลอดภัยฉลองปีใหม่ด้วยความสุขครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงเฮง
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้จดจำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในปีเก่า พร้อมกับต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ มีความสุขมากๆ Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีและขอแบ่งปันความสุขให้กับสังคม พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และแบ่งปันความสุขให้สังคมโดยรวมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนในสวนสุนันทาจงมีความสุขความเจริญสำคัญอย่างยิ่งก็คือสุขภาพพลานามัยครับ เมื่อสุขภาพพลานามัยดี การงานก็จะต้องดี และสุดท้ายเงินเดือนขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ รักทุกๆคนมากๆเลยครับ ขอทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขตลอดปีครับ
ขอให้ประชาคมชาวสวนสุนันทาทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นปีที่ดีกว่าในปีที่ผ่านมานะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ขอให้ทุกท่านประสบความโชคดี มีสุขสวัสดิ์ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่
ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในปีใหม่นะคะ มีความสุขเยอะๆเลยนะคะ เรื่องที่ร้ายๆนะคะ ก็ขอให้กลับกลายเป็นดีทั้งหมดนะคะ Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ครับ มีความสุขสมหวังทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
ขอให้ชาวสวนสุนันทาทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ